สวัสดีค่ะพี่น้องทั้งหลายนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอีกสิบวันถึงจะได้มาเจอกันนะคะ น้องเหมยลืมเอาลงนะคะ ก็เลยจะให้น้องชายเอาลงแทนนะคะ ก็วันนี้ทั้งวันก็มัวแต่ยุ่งซื้อของนะคะ น้องเหมยจะไป
อ๋อของใครถ่าย
ปฏิบัติธรรมกับเจ้าหอมนะคะ ไปบวชชีพราหมณ์นะคะ ตอนนี้ก็จะไปวัดแล้วนะคะ เพิ่งนึกได้นะคะว่ายังไม่ได้ล่ำลาพี่พี เอฟ ซี นะคะ ก็เดี๋ยว อ่าอีกสิบวันค่อยออกมาเจอกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะฝากให้น้องชายเอาไปลงในช่องน้องเหมยนะคะ ถ้าไม่ได้ตอบคอมเมนต์ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ น้องเหมยกลับมาเดี๋ยวจะมาเช็คคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ
อ๋อโมทนา
ก็จะ อนุโมทนา ไปกับเจ้าหอมสองคนนะคะ พี่พี่ข้างบ้านพามานะคะ ก็ไม่ได้บวชที่ไหนไกลนะคะ ก็บวชในท่าขี้เหล็กนี้แหละค่ะ ก็ เป็นสถานที่ที่แบบ เคร่งครัดมาก แล้วก็คนไทยก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะคะ อยู่ที่ปงถุนนะคะ ก็
เขาก็มาเสีย
สั้นๆเองนะคะ คลิปนี้ก็ กลัวพี่ๆบางท่านจะไม่รู้นะคะ ว่าน้องเมย์หายไปไหนนะคะ น้องเมย์จะไปปฏิบัติธรรมนั่นเองนะคะ ก็ถึงวัดแล้วเดี๋ยวกลัวเสียมารยาทนะคะ ก็จะอัดคลิป ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวน้องเหมยกลับมายังไงก็จะมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดี อนุโมทนาบุญพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ถึงวัดแล้วไปแล้วค่ะ